ส่องอาชีพเสริมสุดปังของดาราคนดัง หลังงานบันเทิงหยุดนิ่ง นับเป็นช่วงหยุดพักว่างยาว เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดจากมาตรการของรัฐบาล เว้นระยะห่างทางสังคม โดยการรณรงค์ให้ทุกคนหยุดอยู่บ้าน เพื่อเป็นการลดความสุ่มเสี่ยงต่อการติดเชื้อและแพร่เชื้อ ซึ่งกิจกรรมทุกอย่างจึงถูกระงับไว้ยาวๆ จนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้น โดยกิจกรรมยามว่างของดาราคนดังที่ทำให้แก้เหงา ก็มีให้เห็นเยอะมากที่สรรหาออกมาทำให้เกิดประโยชน์ นอกจากนี้ยังมีเรื่องราวใหม่ๆของคนดัง ที่พลิกวิกฤตเป็นโอกาสไม่นิ่งดูดาย โดยการสร้างอาชีพเสริมอาชีพใหม่ให้กับตัวเอง อาร์ต พศุตม์บานแย้ม พระเอกสุดหล่อจิตใจดี ที่นอกจากจะเป็นจิตอาสาช่วยเหลือสังคม ในการแจกแอลกอฮอล์ล้างมือ ส่งมอบให้กับโรงพยาบาล แถมอาร์ตยังเจียดเวลามาสร้างสรรค์ เมนูหมูทอดเลิศรสที่เจ้าตัวลงมือนั่งหั่นนั่งทำเองกับมือ เรียกว่าเป็นอาชีพเสริมอาชีพใหม่ที่ขายดีถล่มทลายจริงๆกอล์ฟ ฟักกลิ้งฮีโร่แรปเปอร์คนดัง ที่ตอนนี้ผันตัวเองมาเป็นพ่อค้าขายหมูปิ้ง ซึ่งถือว่าเป็นอาชีพเสริมในช่วงนี้ เนื่องจากต้องอยู่คอนเสิร์ตเป็นเวลานานทำให้มีเวลาเยอะ ประกอบกับรายได้หลักจากงานร้องเพลงนั้นขาดหายไป ในฐานะหัวหน้าครอบครัว เขาจึงลุกขึ้นมาสร้างอาชีพใหม่ให้ตัวเองด้วยการขายหมูปิ้ง ซึ่งบอกเลยว่าไม่ได้มาเล่นๆแต่อย่างใด มีป้ายหน้าร้านเป็นของตัวเอง เรียกว่าเปิดร้านวันแรกก็ขายดิบขายดี ลูกค้าจองกันเยอะมาก พิ้งกี้ สาวิกาชัยเดช ดาราสาวตาคม พลิกบทมาเป็นแม่ค้าออนไลน์เต็มรูปแบบ โดยการเข้ามาช่วยธุรกิจครอบครัว ในการทำโรตีสำเร็จรูปขาย ภายใต้แบรนด์โรตีคุณแม่ ที่มีคุณแม่อ้อยเป็นคนคอยควบคุม ซึ่งเธอบอกว่าตั้งแต่ช่วงวิกฤตที่เธอต้องหยุดงานในวงการบันเทิง และต้องอยู่บ้านเป็นหลักทำให้เธอได้เรียนรู้อย่างเต็มตัว ใบเฟิร์น พัสกร พลบูรณ์เป็นช่วงที่มีเวลาพักผ่อนอยู่บ้านเยอะ เธอเลยขอทำช่วงเวลาดังกล่าวให้มีประโยชน์แบบไม่นิ่งดูดาย เพราะใบเฟิร์นมีฝีมือด้านทำอาหารขนมอยู่แล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้เคยทำบานอฟฟี่ขาย แต่เลิกไปสักระยะหนึ่ง และวันนี้ขนมบานอฟฟี่โดยฝีมือใบเฟิร์นก็ได้กลับมาให้ลองชิมอีกครั้ง ซึ่งถือว่าเป็นเวลาพอเหมาะพอดี ที่เธอได้พักผ่อนอยู่บ้าน โดยใบเฟิร์นบอกว่าขนมทั้งหมดทำเองทุกอย่าง และจำกัดเพียงวันละไม่เกิน 15 ถาดเท่านั้น แหม่ช่างเป็นดาราที่พลิกวิกฤตเป็นโอกาสจริงๆ แต่ถ้าใครว่างก็ลองไปหาอาชีพเสริมดูกันนะ